เปิดภาพแรก ปฎิทินช่อง one ปี 2566 มีแต่ตัวท็อปต้อนรับปีกระต่าย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่องที่กำลังมาแรงมากๆในปีนี้สำหรับช่องวันที่เพิ่งจบไปหมาดๆกับละครน้ำดีที่ใครหลายคนชื่นชอบ และเป็นที่พูดถึงอย่างมากอย่างคุณชายที่รับบทโดยพระเอกหนุ่มฟิล์มธนภัทรกาวิละ ที่ได้รับบทสุดท้าทายในชีวิตการแสดงอีกขั้นกับทางช่องวัน 31 กับบทเทียนชายหนุ่มที่ต้องเก็บซ่อนความรักแบบชายรักชายไว้เป็นความลับเพียงเพราะสังคมและครอบครัวไม่ยอมรับ เรียกว่าเป็นการพลิกบทสำคัญในชีวิตการแสดงทั้งนี้หนุ่มฟิล์มเองเคยเปิดใจกับบทด้วยว่าผมอยากเล่นบทแนวนี้มานานขอบคุณที่ผู้ใหญ่ให้โอกาส เรื่องนี้เป็นการพลิกบทการแสดงในชีวิตอีกครั้ง ผมเทฝีมือหมดหน้าตักทำการบ้านหนักที่สุดซึ่งความท้าทายใหม่ๆมักให้โอกาสผมได้พัฒนาการแสดงเสมอ ผมรับบทเป็นเทียนเป็นลูกภรรยาใหญ่เป็นบุตรชายคนโตเลยต้องเป็นผู้นำตระกูลซ่งดูแลกิจการต่อจากพ่อรวมถึงต้องเป็นผู้นำของสมาคมห้ามังกรด้วย ซึ่งเทียนก็ทำหน้าที่ของลูกที่ดีมาตลอดตามที่พ่อแม่เลือกให้จะมีแค่เรื่องความรัก ที่เขาอยากเลือกในแบบที่ตัวเองมีความสุข ซึ่งสังคมชาวจีนสมัยนั้นความรักแบบชายรักชาย เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้การปกปิด แอบซ่อนจึงนำมาซึ่งเรื่องราวมากมาย โดยคีย์พอยท์ที่ผมรับบทนี้ผมเชื่อว่าสมัยก่อนการใช้ชีวิต มีความกดดันมหาศาลต้องหลบซ่อนแต่มุมที่ผมเห็นและสิ่งที่ทำให้ผม รู้สึกมากจากละครเรื่องนี้คือสังคมไม่ยอมรับไม่เป็นไรแต่สิ่งที่ลูกต้องการคือ การยอมรับจากคนในครอบครัวผมเชื่อว่าสมัยนี้ยังมีครอบครัวที่ยังไม่ยอมรับเรื่องนี้แต่เราต้องให้ความเคารพให้เกียรติให้ความเท่าเทียมกันครับ และแน่นอนว่าการตอบรับของละครคุณชายนั้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจนตอนจบเลยทีเดียว และล่าสุดเองทางช่องวัน 31 ยกทัพนักแสดงเบอร์ใหญ่ ตัวท็อปของช่องส่งความสุขสู่แฟนๆอีกครั้งกับปฎิทินช่อง one ปี 2023 เรียกว่าโชว์ความหล่อสวยแซ่บกันแบบจัดเต็มอัดแน่นทั้ง 12 เดือน 12 ธีม นำทีมมาโดย ป้องณวัฒน์ บีน้ำทิพย์ ตงตงกฤษกร ฟิล์มธนภัทร ไบร์ทนรภัทร รีนรภัทร เหน่งสรัน กรีน อัษฎาพร เพลงขวัญณัตยา เฟิร์น นบจิรา เบนเรวิยานันท์ เป็นต้น งานนี้ได้ช่างภาพมือทองใหญ่อมาตย์นิมิตภาค ทำหน้าที่ลั่นชัตเตอร์ให้เช่นเดิม โดยมีบิ๊กบอส บอย ถกลเกียรติวีรวรรณลงทุนมาช่วยดูแลการถ่ายทำด้วยตัวเองทั้ง 2 วันเต็ม งานนี้ต้องรอชมภาพเต็มๆอย่างเป็นทางการของช่องว่าจะสวยงาม สมการรอคอยหรือไม่บอกได้เลยว่าปีหน้า ปีกระต่ายทองนั้นต้องเป็นอีกปีที่ช่องวันได้รับความสำเร็จมากแน่นอน ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ